สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีทีวีทั้งหมด ห้า รุ่นที่อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ด้านบนเป็นทีวีดิจิตอลนะคะ ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว หน้าจอ เอช ดี ค่ะสำหรับ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มีช่อง วี จี เอ ให้ค่ะ แล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้สามารถใช้แทนคอมพิวเตอร์ได้เลยค่ะสำหรับตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวนี้เลย เป็น Aconatic Smart ที วี สามสิบสอง นิ้วตัวนี้เป็น เอช ดี นะคะ หน้าจอใช้ Android รุ่นใหม่ค่ะ แปดจุดศูนย์ มี Anti Blue Light นะคะ มี Wi-Fi Connect สามารถใช้เล่นท่องอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถท่องเว็บไซต์นะคะ เข้าแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยอย่างง่ายดายนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้อีก สอง ช่องค่ะสำหรับตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Aconatic Smart ที วี สี่สิบ นิ้ว ตัวนี้นะคะเป็นหน้าจอ Full เอช ดี นะคะ แล้วก็เป็น Android รุ่นใหม่เหมือนกัน แปดจุดศูนย์ มี Anti Blue Light นะคะ Wi-Fi Connect มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สอง ช่องนะคะ แล้วก็ช่อง ยู เอส บี Port ให้อีก สอง ช่องค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Smart ที วี ค่ะ หน้าจอ สี่สิบเก้า นิ้ว ตัวนี้เป็น โฟร์ เค นะคะ แล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ให้ สอง ช่อง ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ สาม ช่องค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด ห้าสิบ นิ้ว โฟร์ เค ค่ะ แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มากถึง สาม ช่องนะคะ แล้วก็ ยู เอส บี Port สอง ช่องค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ แบบนี้เลยท่องเว็บไซต์นะคะ Netflix YouTube นะคะ สามารถใช้งานได้เลย ตัวนี้ง่ายดายค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ชอบดูหนังนะคะ แล้วก็ท่องเว็บไซต์ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะคะ ก็มาหาซื้อได้นะคะ ที่ร้านอมรอิเล็กทรอนิกส์เราเนาะสำหรับทีวียี่ห้อ Aconatic นะคะ ซื้อที่ร้านอมรเราแถมรีโมทนะคะ ลูกค้าขารีโมทนี้ใช้งานง่ายดายมากเลย มีหลายฟังก์ชันหลายปุ่มนะคะ ที่สำคัญมีรับประกันสินค้าค่ะ รับประกันหน้าจอ สาม ปีนะคะ จอเป็นเส้นนะคะ จอดำนะคะ จอไม่ติดนะคะ แล้วก็รับประกันตัวเครื่อง หนึ่ง ปีเต็มค่ะ สามารถเอามาเคลมที่ร้านอมรอิเล็กทรอนิกส์ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านอมรอิเล็กทรอนิกส์นะคะ หาสาขาใกล้บ้านไม่เจอเข้าไป search ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรกรุ๊ป ดอท คอม นะคะ ค้นหาสาขาใกล้บ้านคุณลูกค้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ